สวัสดีครับทุกท่านก็ มาพบกันอีกเช่นเคยครับผม ครั้งนี้ก็หารถมือสองรถเป็นรถยนต์นะครับผม4ล้อเนี่ย ในราคาไม่เกิน 25,000 บาทนะครับผม แล้วก็ล่าสุดเนี่ยวันนี้คือผมหาได้จากใน Marketplace เนี่ย ประมาณ 3-4 คันเท่านั้นเอง แต่ว่าถ้าชอบคันไหนก็ต้องไปดูรถจริงนะครับผม บางทีแล้ว มันคือรถมือสองมันต้องดูรถจริงนะครับผมมาเริ่มกันคันแรกเลยแล้วกันก็คือเป็น Volvo นะครับผม Volvo เก่าๆพวกนี้ครับเครื่องล้อหลังแน่นอน ลองมาดูนะครับคันนี้ 25,000 หนักมากนะผมรถรุ่นนี้ เกียร์ธรรมดาด้วยครับหาโคตรยาก Volvo กระจกไฟฟ้านะครับผม ภาษีขาดไปประมาณ1 ปี เกียร์ธรรมดาคอนโซลยังสวยอยู่เลยนะครับเนี่ย หายากจริง Volvo เกียร์ธรรมดาแต่จริงแต่ก่อนคงไม่ยากเพราะมันเก่าแล้ว เครื่องน่าจะเป็นเครื่อง ไม่รู้เครื่องเดิมหรือเปล่าแต่เครื่อง Volvo แน่นอน เพราะว่า ถ้าไม่ใช่เครื่อง Volvo ก็มีอีกเครื่องหนึ่งที่ยอดฮิตก็เครื่อง J นะครับผมเครื่องของ Toyota ใครชอบรถคลาสสิก 25,000 ก็ จัดไปได้เลยผมค่อนข้างที่จะคลาสสิกมากตัวนี้ ถ่ายมาให้ดูว่าหม้อลมเบรกเปลี่ยนใหม่น่าจะประมาณนั้นนะครับผม เป็นหม้อลมเบรกชั้นครึ่ง ก็ ดูดีนะผม Volvo ตัวนี้ ไปคันต่อมากันไปคันต่อไปครับผมคันนี้เป็น Honda Civic EF ก็คือก่อนโฉมก่อนเตารีด1โฉมนะครับผม สีใช้ได้อยู่ครับ 25,000 ข้างในก็ดูดีไม่เบาะหลังนี่ดูเท่าที่เห็นจากในรูปยังไม่ขาดนะครับผม เบาะก็ดูดีเบาะคนนั่งก็มีขาดบ้างแต่คอนโซลนี่ ใช้ได้อาจจะมีแผงแอร์ที่มีปัญหาบ้างนะครับผม สีภายนอกโดยรวมดูดีนะครับ มาข้างหลังยังดูดีอาจจะมีสีแตกบ้างนะครับผม เป็นเกียร์ธรรมดานะครับตัวนี้ หายากเกียร์ออโต้ เนี่ยครับข้างหลังนี่ไม่ติดแก๊สด้วยเนียนๆฝาท้ายเนียนๆรถไม่ติดแก๊สอ้าว ตรงนี้รูปคอนโซลก็เนียนอยู่ครับผมมีแต่ตรงแผงแอร์ที่ดูเหมือนจะเป็นปัญหานิดหน่อยนะครับผม ไปดูคันต่อมานะครับผม 24,000 ถูกกว่าคันเมื่อกี้ 1,000 นะครับผม แต่รูปโฉมนี่ก็จะใหม่กว่าแต่ตรงนี้เหมือนบุบนะครับนี่ตรงที่เมาส์ผมชี้ รูปโฉมมันก็จะใหม่กว่าไอ้ตัวเมื่อกี้เพราะปีมันใหม่กว่านะครับผม อันนี้คือ Mitsubishi Lancer คนไทยเรียกว่า E-Car นะครับผม นี่สภาพโดยรวมภายนอก เป็นเกียร์ออโต้ เบาะผ้าไม่ขาดคอนโซลก็ดูดีนะครับ เบาะหลังดูดีแต่ต้องไปดูเครื่องว่าเป็นเครื่องหัวฉีดหรือคาบูนะครับผมแผงประตูก็ดูดีนะครับ ยังใช้ได้อยู่นะครับผม 24,000 น่าจะต่อรองราคาได้อีกคิดว่านะครับ นี่ครับ Lancer GLX นี่ก็ถ่ายแผงประตูดู เป็นเครื่อง หัวฉีดจะด้วยนะครับผมถือว่า น่าสนใจมากนะผมกับราคานี้ได้เครื่องหัวฉีดเพราะว่าราคานี้ถ้าเป็นรถรุ่นอื่นทั่วไปก็จะได้เครื่องคาบูนะครับผม อันนี้เป็นเครื่องระบบหัวฉีดเนี่ยค่อนข้างที่จะ ถูกมาก เดี๋ยวขอดูรูปต่อไปครับ คอนโซลก็มีแผงแอร์ที่แบบมีปัญหานิดๆหน่อยๆแต่ว่าส่วนมากโดยรวมสวยนะครับผม พวงมาลัยเดิมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูคันต่อไปนะครับผมหาได้4คัน คันนี้ก็เป็น Toyota Corolla คนไทยเรียบ3ห่วงนะครับผมนี่ สีภายนอกก็ด้านๆนะครับผมตามสไตล์รถเก่า ตามอายุครับผม ก็ด้านรอบคันแต่ก็ยังดูดีนะครับผมใครไม่สนใจเรื่องสีนี่ก็ น่าสนใจคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยครับผมเป็นกระจกไฟฟ้า4บานด้วยหายาก แผงประตูเนียนเบาะข้างหน้านี่ก็เอา หนังมาหุ้มหนังใหม่ถึงซื้อแยกแล้วก็เอา มาวางทับไว้นะครับ ข้างหลังก็เหมือนกันนะครับผมก็เลยไม่เห็นสภาพเบาะจริง ต่อไปนะครับ เป็นเครื่องของ Toyota แต่ไม่รู้ตัวไหนเหมือนกันเป็นติดแก๊ส LPG แบบหัวฉีดแล้วด้วยนะครับคันนี้ ค่อนข้างดูดี เอาเป็นว่าถ้ามีเงินไม่เกิน 25,000 4คันที่ผมหามาน่าใช้สุดน่าจะเป็นคันนี้ นะครับผม เดี๋ยวเปิดรูปให้ดูนี่ครับ วันนี้จะดูแบบว่าทันสมัยนิดนึง ไม่แก่จนเกินไปนะครับผมแล้วเพื่อนๆชอบคันไหน คอมเมนต์คุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้เดี๋ยวมารอชมคลิปต่อไปอย่าลืมกดติดตามมาทุกท่านขอบคุณมากครับสวัสดีครับ